สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อนุโมทนาบุญเฟี้ยวฟ้าว ถูกลอตเตอรี่อีกแล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์ยกทำบุญ เป็นดาราอีกหนึ่งคนที่ถูกลอตเตอรี่บ่อยมากสำหรับสาวอารมณ์ดี เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ ล่าสุดก็เช่นเดียวกันเมื่อผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมา งวดล่าสุด สิบหก มีนาคม เฟี้ยวฟ้าวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว ซึ่งเป็นเลข หกสี่ ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาอนุโมทนาบุญกันใหญ่ เพราะเฟี้ยวฟ้าวบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ยกทำบุญ สร้างถวายฐานพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่หนึ่งร้อยเก้า และดีใจไปด้วยกับคนที่มีจิตศรัทธา และโชคดีไปพร้อมๆกับเฟี้ยวฟ้าวด้วย สำหรับสาวสายบุญที่ได้เขียนแคปชั่นภาพถึงการได้รับโชคครั้งนี้ว่า เฟี้ยวฟ้าว ขอยกเงินนี้สร้างถวายต่อ พระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่หนึ่งร้อยเก้า แฮชแท็กศักดิ์สิทธิ์แท้ๆ สาธุ สาธุ ในปี หกสอง นี้ ข้าพเจ้า เฟี้ยวฟ้าว จะทำการสร้างฐานพระองค์ท่าน โดยจะมีเทพเทวดาหลายองค์ ที่จะคุ้มครอง สิบสอง นักษัตริย์ ตลอดถึงพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่หนึ่งร้อยเก้า ที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประทานพรโพธิสัตว์ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลน้ำแพร่ จังหวัดเชียงใหม่ ท่านเมตตาและใจดี ให้โชคกับข้าพเจ้าเสมอมาตลอดถึงวันนี้มีผู้คนที่ได้โชคและความเมตตากับองค์ท่านจำนวนมาก มากจริงๆ เราดีใจและยินดีกับทุกท่านที่มีโชคในครั้งนี้ จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะเฟี้ยวฟ้าว แต่เป็นเพราะ แฮชแท็ก พระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่หนึ่งร้อยเก้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่ดูแลสานต่อองค์ท่าน อนุโมทนาบุญ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอท คอม อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพร้อมทั้งกดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ